ทักทายแฟนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน พวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรด
ครับ
เอาวันนี้เราก็มาเข้ากองกันเนาะวันนี้เป็นซีนอะไรยังไงบ้างคะ
ข้าวกองนี่มีหลายเมนูมากเลยครับ
นั่นมันข้าวนั่นมันข้าว
อ๋ออะไรนะฮะ
เมนูเลยค่ะ
ไข่พะโล้ฮะ
เอางี้ละกันแบบแนะนำตัวละครกันก่อนดีกว่าใครแสดงเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับผมคิมอนนะครับผมรับบทเป็นปลื้มครับ
คัทนะครับ รับบทเป็นคนโปรดครับ
ครับซีเกมนะครับรับบทเป็นเจดครับ
ครับผมโน้ตมหัศจรรย์ครับ รับบทเป็นเสือครับ
ครับผมไอซ์นะครับผมรับบทเป็นสมชายครับ
ครับผมจอชเบนนะครับ รับบทเป็นนิกครับ
โป้งนะครับ รับบทเป็นปีครับ
ปั้นนะครับ รับบทเป็นตั้มครับ
เข้าซีนที่มหาลัยยังไงบ้างคะแบบ spoil ซีนวันนี้นิดนึง
โอ้วันนี้นี่เป็นวันที่ค่อนข้างจะหนักของพวกเราเลยครับ แล้วก็เป็นวันที่ถ่ายเยอะมากประมาณ 20 กว่านะครับ
ใช่
แล้วก็ยังไม่ได้พักกันเลย ค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียว แล้วเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างหนักเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็น
ใช้ได้เลย
ฉากเล่นกีฬากันค่อนข้างจะหมดร่างพังร่างมากแล้ววันนี้ก็โชคดีหน่อยอยู่ห้องแอร์ครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ซีนที่เป็นซีนสำคัญมาก ๆ ในเรื่องนี้ด้วยครับ
อันนี้เราถ่ายกันตั้งแต่กี่โมงแต่ละคนดูน่าสดชื่นมาก
นัดกอง6 โมงเช้าครับ
แล้วก็6 โมงเช้าครับ
ตื่นตี 5
แถวนั้นแถวๆนั้นครับ
แต่ว่าเราได้ถ่ายกันกี่ซีนนะคะตั้งแต่เช้า
โห
นี่น่าจะ
วันนี้
ซีนที่สี่มั้งครับ
ห้าครับ
ซีนที่ห้าครับแถวๆนั้น
ผ่านไปครึ่งวันผ่านไปครึ่งวันเพิ่งผ่านไปห้าซีนครับ
ครับ
ซีนวันนี้มันมีแบบความสำคัญอะไรยังไงเนี่ยคะมาแบบว่ารวมคนกันเยอะขนาดนี้
คือเรื่องนี้นะครับปลื้มคนโปรดเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเด็กมหาวิทยาลัยคณะวิศวะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่มี location ที่เป็นมหาวิทยาลัยอ่ะแต่เส้นเรื่องหลักๆ จะอยู่ที่นี่หมดเลย
มันก็จะป่วนหน่อย
เป็นแบบแก๊งอะไรยังไงกันบ้างคะมากันแบบว่าเยอะขนาดนี้
ตัวละครจะมีอยู่สองกลุ่มครับ ก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มรุ่นพี่ปีสี่แล้วก็
มีใครบ้างคะ
ก็จะมีผม
มีเจดครับ
เสือครับ
แล้วก็ไอซ์ครับ
แอนนิกครับ
ครับผมแล้วก็จะมีรุ่นน้องปีสามครับ
คนโปรดครับ
ปีครับ
ตั้มครับ
อันนี้ก็คือเป็นแก๊งเดียวกัน
ใช่ มีอยู่สามคนครับปีสาม
แล้วยังไงคะวันนี้มารวมพลเจอกันได้ยังไง
คือเรื่องราวของตัวทุกตัวละครเนี่ยจะเจอกันอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วนะครับ โดยมีสะพานเชื่อมก็คือตัวผมกับตัวปื้มกับตัวคนโปรดอยู่แล้วครับ เพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มกันอยู่แล้ว แล้วก็พอจังหวะที่มันมาเจอกันก็จะเป็นประมาณอย่างที่พี่ได้เห็นกันไปเมื่อกี้นี้ครับ
ใช่ว่าด้วยความที่รุ่นพี่ปีสี่ก็เป็นรุ่นพี่ของคณะเราด้วย ก็คือเรียนคณะเดียวกัน ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่ว่าจะเจอกันบ่อย เพราะว่าพวกพี่คิมพวกแบบทุกคนก็จะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นพี่วากใช่ไหมของปีสี่คณะวิศวะ
พูดอีกก็ถูกอีกครับ
มีซีนยากอะไรยังไงบ้างคะเมื่อวานเล่นกีฬากันมาแล้ว
วันนี้เหรอซีนยากๆมีใครทำกันบ้านมาแล้วแบบ
ใครมีบ้านไหมเอ่ย
มีซีนยากอะไรกันไหม
ซีนนี้ดีกว่าซีนที่ มันเหมือนมีเรื่องมีราวอะไรมันเกิดขึ้นเล่าซิเล่าให้ฟังหน่อย
เป็น
ต้องให้พี่ปื้มเล่าครับอันนี้
อ๋อนี่ใช่ไหม ก็จริงๆมันเป็นเรื่องราวของ เจดตัวละครเจดที่เขาแอบชอบคนโปรด ส่วนตัวปื้มเองอ่ะ ก็เหมือนเป็นจริงๆตัวละครปื้มมันเป็นตัวละครที่นิสัยแปลกๆอยู่เหมือนกันครับ
อืม แปลกมากครับ
เป็นคนขี้แกล้ง ปากไม่ตรงกับใจโมโหร้ายแต่เป็นพระเอก งงเหมือนกันนะ ผมก็ตกใจกับตัวละครเหมือนกันครับตอนแรกที่อ่านบทแต่ว่าก็ท้าทายดีทีนี้เนี่ย พอรู้ว่าเพื่อนสนิทตัวเองแท้ๆเนี่ยนะครับผมไปชอบคนโปรด เราก็อยากแกล้ง ให้เขามาป้อนข้าวให้อะไรให้โมโหยั่วให้ไอ้นี่โมโหพอไอ้นี่โมโหมากๆเขาก็เลยขึ้น
เราอ่อยเขาหรือเปล่า เราอ่อยเขาหรือเปล่า เราแกล้งเพื่อนหรือเราตั้งใจอ่อยเขา
อ๋อ อันนี้ก็ต้องไปดูข้างในนะครับว่าเนื้อความจริงๆมันเป็นอย่างไร
น้องคัดว่าไงคะ ซีน
ครับ
เช้าเป็นยังไงบ้าง
เออ คือด้วยความเป็นคนโปรดนะพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ เหมือนเป็นคนกลางอ่ะเราก็อีกคนนึงเขาก็คือสองคนนี้ก็เป็นพี่คณะเราทั้งคู่เลย แต่ว่าใจหนึ่งอ่ะเราไปทางคนนี้ แต่อีกคนนึงก็แบบมาทางเราอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยไม่อยากเสียคนที่เราชอบไปแล้วก็ไม่อยากเสียรุ่นพี่ด้วยเราก็จะแบบ
ใจ
เฮ้ยยังไงดีนะพอก็ทะเลาะกัน
ทัทยังทัทยัง
ก็
เก็บตัวไว้ทั้งสองคนนี่เหรอ
อะไรเหรอ อ๋อ
เหมือนแบบว่ารักพี่เสียดายน้องหรือเปล่า
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ก็ยืนอยู่ตรงกลางเลยก็แบบเอ้ยทำตัวยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ทำตัวไม่ถูกจนแบบโอเคมีคนมาเล่าไปก็โล่งใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เกมนะคะ
ก็ถ้าไม่ลากออกไปก็บวกแล้วครับเมื่อกี้
พร้อมบวกไปอีก
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้หรอกขออย่างนี้
ห้าวแล้วเกินเราอ่ะ
เห็นข้างหลังมีแบบเครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยคือเป็นยังไงกัน ถ่ายกันมาหรือยัง
ก็จะนั่นซีนข้างหลังนี้น่าจะเป็นหนึ่งซีนสำคัญของเรื่องเหมือนกันครับเป็น เรื่องราวที่แบบว่า สิ่งดีๆที่นานๆทีปลื้มจะทำให้คนโปรดครับ
อุ๊ยเรื่องอะไรเหรอ
spoil อะไรหรือเปล่าจะ spoil อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พูดได้แค่นี้จริงๆครับ
<laughs>
คือตัวเรา
มันมีภาพแล้วพูดได้เลย
พูดได้นิดหน่อย
อ้าวเรียบร้อยแล้วหมดแล้ว
หมายถึงอันเนี้ยเหรอฮะ
เอาหมายถึงว่าอ๋อภาพพยาบาลป่ะปฐมพยาบาล
ไม่ใช่ครับหมาย
ไม่
อ๋อโอเค
ถึงอันนี้ อันนี้ก็คือ ปกติเนี่ยตัวปลื้มเองเขาจะดุด่าว่ากล่าวคนโปรดตลอดเวลาเลยเราก็ประชดประชันด่าน้องร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยครับเหตุการณ์ข้างหลังนี้ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้จะเป็นสิ่งแรกๆที่เขาทำให้คนโปรด
อันนี้ทำกันบ้านมาหนักมากนะคะ ก็ได้แบบ
ถ้าผมเล่าได้ทั้งเรื่องเลยครับเอาไหมฮะ
ไปเก่งซะแล้ว
แต่เดี๋ยวอดดูนะฮะเดี๋ยวอดดูเรื่องนี้
ค่ะคนอื่นๆมีใครเสริมอะไรไหมคะวันนี้มีธีมอะไรที่แบบอยากให้ทุกคนรอลุ้นดูไหมเอ่ย
แต่จริงๆแล้วนะครับเวลาที่พวกเรารวมตัวกันนะครับมันก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเรื่องของ มีทั้งมีแบบว่าอยู่ในซีนเดียวครับก็จะแบบหลากหลายอารมณ์ครับก็จะมีทั้งดราม่าทั้งตลกอะไรปะปนกันไปอะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับ
อืม
ใครเป็นแก๊งดราม่าคะใครดราม่าเก่ง น่าจะเลิกลักสุด
ก็ถ้าดราม่าเสร็จก็ต้องคนโปรดแหละครับดราม่าเสร็จแล้ว
ใครนะ
กันดราม่าไม่อยากเสียใครไป
ชีวิตชีวิตมีแต่ความเศร้าครับหมองหม่น
แล้วมาเจอพี่ปื้มเนี่ยโอ้โห หนักกว่าเดิมอีก อารมณ์เปลี่ยนบ่อยมาก
ไงเออ
แก๊งปีสาม
ครับ แก๊งปีสามอะครับก็คือผมจะเป็นคนคอยช่วยเชียร์คนโปรดให้ได้พี่ปื้มเพราะว่าเขาน่าจะ
ให้ได้พี่ปื้ม
ให้
ได้ใจได้ใจได้ใจโอเคได้ใจ
ให้ได้ใจพี่ปื้มใช่เป็นคนคอยเชียร์ฮะเป็นพ่อสื่อแล้วก็คอยให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็คอยแบบก่อกวนเวลาที่เพื่อนแบบตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอยนวดคอยนวดให้
เหมือนเป็นตัวละครที่พอคนนี้เขาจะเงียบๆซึมๆพูดน้อยๆเนี่ย เขาก็เลยมีสองตัวละครนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้บรรยากาศของแก๊งปีสามเขาสนุกขึ้น
ใช่ครับ
ให้
เสริมสักนิด
แบบพูดทุกคนเลย
เสริมอะไรดี
อืม
เสริมอะไรดี
พี่คิมเสริมอะไรดี
หืม
เสริมอะไรดีพี่
ตัวละครเราเป็นยังไงนิสัยเราเป็นไง
ตัวละครเราตัวละครเรา
ตัวนิสัยของตัวละครก็จะต่างไปจาก คนโปรดเยอะฮะก็จะต้องแบบเพราะเราต้องคอยเป็นคนเพราะว่าคนโปรดอ่ะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นซึมเศร้าอะฮะเราก็ต้องคอยเป็น <laughs> เราก็ต้องคอยเป็นแบบ
เป็นซึมเศร้าซะแล้ว
ตอนนี้เราเลยซึมเศร้าอยู่ใช่ไหม
คอยกวนเป็นตัวเลวเป็นอะไรพวกเนี้ยฮะคนโป
ตัวเร็ว
รดจะเป็นเหมือนกับเด็กเรียนนิดนึง
เราจะมาเสริม energy
ใช่ครับใช่
และ energy เราวันนี้ล่ะพอไหม
ให้กับ
ก็ดีฮะตื่นเช้า
ก็ดี
อ่ะเกมอะ
ครับถ้าพูดถึง
ซีนวันนี้
ในกอง วันนี้
ของเรายังไง
วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ energy เยอะ เพราะว่า ต้องฟาดกับปื้มเยอะเลยวันนี้หลายซีนเลย
เหมือนใช้ energy กันไปหมดแล้วจากการทำ
แต่ยังมีอีกเยอะครับวันนี้ที่ต้องฟาดกัน ครับ
อ๋อใช่ครับ
ใครร้องบ้างจ๊ะ
ก็มีผมหนึ่งเพลงครับ
มี แล้วก็ผมหนึ่งเพลงแล้วก็เพลงคู่
เพลงคู่หนึ่งเพลง
ใช่ครับผม
ของคิมมอนจะเป็นในรูปแบบ
เป็นเพลงช้าครับเป็นเพลงช้าที่พูดถึงเรื่องของ ท้องฟ้าดวงดาว แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับแบบความรักหน่อย ครับ
สุดท้ายก็จะเป็นเพลงเร็วแต่ว่าไม่เร็วมากครับ ก็ต้องรอฟังส่วนที่อยากให้ฟังสุดคือเพลงคู่ เพราะว่าต้องตั้งใจฟังนะเพราะว่าเสียงของเราสองคนจะแบบ มีความคล้ายกันมากพี่คิมมาก๊อปเสียงผม ใช่ไหม
แต่พี่อัดก่อนนะ
ก็ผมอัดหลังไง
ฮะ
อืม
หลังเหรอ
เนื้อหามันเป็นยังไง
เนื้อหาของเพลงคู่มันจะเป็นเรื่องราวของ การตามหาความรักครับ การพบเจอความรักการเจอกันแล้วก็ การเจอกันมันคือจุดกำเนิดของความรักอะไรประมาณนั้นครับอืมครับ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
คนฮะ
คนแต่งครับ
คนแต่ง
ชื่อเพลงว่าคนแต่งอะไร
ไม่ใช่
ให้ชื่อเพลงเอาชื่อเพลงก่อน
ชื่อเพลงก่อนชื่อเพลงก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ชื่อเพลงชื่ออะไรนะ
ไม่เพลงคู่ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
เพลงคู่ชื่อเพลงไม่แน่ใจครับ
นี่ครับถามคนแต่งครับ
เนี่ยเขาไม่มีเขา
ไม่ใช่ว่าไม่แน่ใจนะครับ
ไม่มีความรู้อ่ะ
ไม่แน่ไม่ใช่ชื่อ
ชื่อเพลงไม่
เพลงเพลงคู่ชื่ออะไร
เพลง ไม่แน่ใจ
เนี่ย มาสัมภาษณ์สื่อแล้วก็แทนที่ว่าจะนี่
ชื่อเพลงไม่แน่ใจครับ
เห็นไหมไม่แน่ใจเห็นปะ
โอเคไหม
นี่พี่ นี่
คนแต่งจริงไหมเนี่ย
นี่คนแต่งยังไม่แน่ใจเลยนะ
โอเค
ฝาก
คนแต่งยังไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เพลงที่สองชื่อเพลงให้ดาวเหนือนำทางนะครับส่วนอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลง
เพลงอะไรเร็วๆนะ
เพลงอะไรนะ
อ๋อเพลง
ไม่แน่ใจ
ขอเป็นคนโปรดครับผมซึ่งทั้งสามเพลงนี้นะครับจะมาก็คือผมแต่งมาจาก
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจจริง
ตัวละครแต่ละตัวเลยครับ ก็คือเอาเรื่องมาแล้วก็อ่านตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็คิดว่า ทำยังไงให้เพลงมันออกมาแล้วเหมาะสมกับเรื่อง ออกมาก็ลองฟังดูนะครับ
ก็คือเป็นเพลงของตัวแทนของปลื้มกับโปใช่ไหมคะ
แทนของปลื้มกับผมใช่ครับ
วันนี้เราเหลืออีกกี่ซีนนะคะ
โห
เยอะเลยครับ
เยอะเลยครับ
พี่ครับก็ถ้ามีวันนี้ประมาณ20กว่าซีนตอนนี้เพิ่งผ่านไป5ครับ
รู้สึกว่าไม่น่าพัก อ๋ออันก็คือ
เหลืออีกประมาณ 15 ถึง 16
เก็บพลังไว้ก่อนใช่ไหมยังไม่กล้าปล่อย
น่าวันนี้น่าจะมีเที่ยงคืนขึ้นไปครับ
เขาบอกว่าไม่เกิน4 ทุ่มมหาลัย
บวกบวกอยู่แล้วใช่ไหม มหาลัยไม่ได้ก็ไปถ่ายนู่นถนน
ฝากเลยค่ะฝาก
ได้ชมเมื่อไหร่
พี่จะ หายใจเข้าก็คือฝากซีรีส์ปลื้มคนโปรดด้วยนะครับ
หืม ครับผมก็จะรับชมกันผ่านทางช่อง3นะครับกด33นะครับ ถูกไหม
เออเอาแบบเคิร์ฟหน่อยเคิร์ฟเฮ้ยเดี๋ยวได้ดู
อ๋อ ผมไม่มั่นใจไง
16 17
17 17
กุมภา
7 พพ
โอเคมาเดี๋ยวผมฟังเอง
แอปมีแอปไหมมีแอปไหมมีแอปไหมแอปได้ยัง แอป VTV โอเคเอาใหม่ครับ
วี
ลำบากแล้วพี่ต้องตัดต่อแล้วล่ะ5 4 3 2ก็ฝากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรดไปด้วยนะครับผมวันที่17กุมภานี้เนี่ยได้ดูกันแน่นอนนะครับทางช่อง3กด33นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับซีรีส์นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขเพราะงั้นดูกันได้ทั้งครอบครัวครับ ซีรีส์หวานๆแจ๋วๆแหววๆนะครับและถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูย้อนหลังนะครับผมอยากดูออนไลน์เนี่ยดูได้ทาง VTV ครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บิวไม่
ตบอะไรอ่ะ